รถขุดนำเข้าราคาถูกวันนี้ห้ามพลาดเลยครับคุณลูกค้า จัดให้เลยคันนี้เป็น Mitsubishi MM ห้าสิบห้า SR คันนี้ได้เป็นรูปแบบ Offset Boom กระทัดรัดคล่องตัวใช้งานในที่แคบบอกเลยว่าดีมากๆเลยครับคุณลูกค้า มาดูที่บุงกีครับคันนี้สภาพสวยเดิมทั้งคัน บุงกีฟันสีซีก รูสลักสวยเดิม มีตะขอเกี่ยวให้ลูกค้าเรียบร้อย อาร์มตัวนี้ยาวสวยนะครับ ตักขึ้นหกล้อ หรือตักขึ้นสิบล้อก็ได้เช่นเดียวกันครับ อาร์มจะยกได้สูงกว่าตัวทั่วๆไปนะครับ เนื่องจากเป็น Offset Boom นั่นเอง บูมสวยเดิมหมดครับคุณลูกค้า มีการ์ดกันกระบอกไฮดรอลิกมาให้ลูกค้าหนึ่งจุดนะครับ ด้านล่าง แท็กนะครับกว้างอยู่ที่หนึ่งเมตรเก้าสิบห้าเซนใบแท็กสวยครับ เฟรมหนา ใช้งานได้ทนทานมากๆสำหรับรุ่นนี้ ระบบต่างๆ control น้ำมัน control สั้นซ้ายขวาขับง่ายเลย แล้วก็ตัวเดินอยู่ทางด้านหน้า หน้าจอก็ขวามือของคนขับครับผม มีกระต่ายเต่าเดินเร็วเดินช้าได้ ช่วงล่างสวยๆเลยครับ ท่อไอเสียอยู่ทางด้านล่าง บอดี้ทรงกลมๆนะครับ ซึ่งเวลาหมุนตัวท้ายไม่เกินขอบแท็กแน่นอน เครื่องยนต์มาในรูปแบบเครื่องยนต์สี่สูบครับ หัวฉีดระบบไดเรก เครื่องตัวใหม่ ปั๊มนิ้วครับ สวยกิ๊บเลยนะครับ เครื่องนี้คือเครื่องสวยเดิม คันนี้ระบบการใช้งานไม่ยุ่งยากครับ ดูแลง่ายมาก ด้านขวาก็จะเป็นถัง น้ำมันนะครับ ดีเซล น้ำมันไฮดรอลิก เปิดเติมง่ายครับ จัดราคาเบาๆให้กับลูกค้าทุกท่านกันเลยครับ กับรถขุดขนาด ห้าจุดห้า ตัน วันนี้เราขายให้ลูกค้าเพียง สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้ได้รถขุดรุ่นใหม่ครับ control น้ำมันปั๊มนิ้วแล้วด้วยนะครับผมคุ้มมากๆ จัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านนะครับ ลูกค้าไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมนะครับ จองได้เลยนะครับ ฝ่ายขายพร้อมให้บริการ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ นะครับผม สภาพสวยเดิมๆแบบนี้ท่านใดชอบก็จับจองเข้ามาได้เลย กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ